ความร้อนไม่ต้องแรงนะคะ เดี๋ยวข้าวจะไหม้ซะก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำข้าวตังด้วยวิธีง่ายๆ ข้าวตังที่ทำจากข้าวเหนียว เพื่อที่จะเอาไปแปรรูปเป็นข้าวแตน ข้าวตังทรงเครื่อง หรือว่าจะเป็นข้าวตังหน้าตั้ง วิธีง่ายๆที่จะทำให้เป็นข้าวตังกรอบๆนะคะ ขั้นตอนง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานชิมให้ดูความกรอบเลยนะคะ อื้อหือ กรอบมาก ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานใช้วิธีนึ่งข้าวเหนียวในไมโครเวฟแบบนี้นะคะ เคยมีคลิปทำให้ดูวิธีนึ่งข้าวเหนียวในไมโครเวฟง่ายๆ หรือเพื่อนๆจะเอาไป หุงในหม้อหุงข้าว ก็มีคลิปเช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะใส่ไว้ในคอมเมนต์นะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลย เจ๊ปานก็จะเอา เอ่อมือนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ ทำทานเอง จุ่มน้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ จกข้าวเหนียวนะคะ เราก็จะได้ ปั้นให้เป็นทรง เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ย ถ้าเขาโดนน้ำมันเนี่ย เขาจะไม่ติดมือค่ะ ใช้งานง่ายกว่าที่จะไม่จุ่มข้าว ไม่จุ่มน้ำมันนะคะ ปั้นเป็นก้อนพอดีคำ แล้วก็ บีบให้ข้าวเหนียวเขาเป็นทรงกลมแบน ประมาณนี้ค่ะ เอาที่พอใจขนาดเลยนะคะ ปั้นข้าวเหนียวได้เป็นแบบนี้แล้ว ก็นำมาตากแดดเลยนะคะ แดดแรงๆแบบนี้เดี๋ยวก็แห้งค่ะ ตากได้ไม่นานนะคะ หนึ่งถึงสอง แดด แดดแรงๆก็จะได้ข้าวเหนียวที่พร้อมจะเอามาทอดเป็นข้าวตังแล้วค่ะเพื่อนๆ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน ค่อยๆหย่อนข้าวเหนียว ที่เราตากแห้งนะคะ ลงออกมาทอดเลย ความร้อนไม่ต้องแรงนะคะ เดี๋ยวข้าวจะไหม้ซะก่อน ข้าวตังเหลืองกรอบสุกทั่วแล้ว ก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ น่ากินมากๆเลย ขั้นตอนง่ายๆเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เอาไว้ทานกับ น้ำพริกเผา หรือว่าจะเอาไปต่อยอดเป็นข้าวตังหน้าตั้ง โรยน้ำตาลเกลือ แล้วก็มะพร้าวขูดนะคะ หรือจะเอาไปเป็นข้าวแตน เอาไปโรยน้ำตาลได้อีก ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ สำหรับเจ๊ปานนะคะ จิ้มกับน้ำพริกเผาแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นของว่างทานเล่นที่ทำง่ายๆ ขอกินหน่อยนะคะ อือหือ กรอบอร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เอาไว้ต่อยอดทำขายก็ยังได้เลย เป็นข้าวตังหมูหยองพริกเผา กรอบ โอ้โห อันนี้กรอบจริง กรอบมากๆเลย เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวตังก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ข้าวตังสูตรง่ายๆของเจ๊ปานนะคะ รับรองความกรอบสนั่น สุดยอดเลย อื้อหือ กรอบมาก